My weakness comes and goes.
สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมบอส 4Tap นะครับผม คลิปนี้คลิปแรกนะครับที่ผมเปิดหน้าทั้งหน้าเต็มขนาดนี้แล้วก็พูดคลิปแรกว่าวะ จำไม่ได้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าก็น่าจะคลิปแรกแหละน้อยคลิปว่าที่ผมจะเปิดหน้าอย่างเงี้ยนะครับก็คือวันนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมก็จะเป็นการประกาศนะครับผมความจริงช่องผมก็ประกาศเยอะนะเอาจริงๆอ่ะก็คือว่ารอบนี้คือการทำ YouTube ของผมนะครับช่วงนี้คือผมไม่ได้ค่อยได้ลงคลิปนะครับผม แล้วผมก็ live stream นะครับผมช่วงนี้ผมจะ live stream เป็นเกม Valorant นะครับแต่ว่าความจริงอ่ะก็อาจจะมีเกมอื่นด้วยนะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือ Valo เป็นส่วนหลักเลยนะครับซึ่งผมจะเปลี่ยนช่องทางการ stream นะครับผมในทุกๆเกมนะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็นใน Twitch นะครับผมซึ่งTwitch ผมนะครับผมก็แปะลิงก์ไว้แล้วนะครับผมไว้ตรงเกี่ยวกับนะครับของช่องนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมวิธีการดูนะครับผมก็เข้ามาที่ช่องผมเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับผมนี่กดตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะมีบอกหมดเลยนะผมเกี่ยวกับนะฮะแล้วก็มี Twitch นะครับผมนี่อันนี้ที่ผมบอกนะว่าผมจะไปไลฟ์ในแอปนี้นะครับผมแล้วก็มี IG Facebook นะผมช่องทางการติดต่อผมนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็น Star Bio นะครับผมทำไว้นี่นะครับผมเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเกิดสมมติว่าจะ donate ก็สามารถ donate ได้นะครับผม <laughs> กสิกรและก็ True Wallet นะครับส่วนถ้าเกิดจะติดตามผมก็เข้าไปได้หมดเลยนะผมกดคลิก Facebook IG TikTok ในนี้ก็จะรวมหมดทุกอย่างนะครับก็มีประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชมนั่นแหละนะครับผมวันนี้ก็มาบอกประมาณนี้นะครับผมว่าเป็นการเปลี่ยนช่องทางการไลฟ์นะครับผมซึ่งผมจะกลับมาไลฟ์นะแต่ว่าจะไลฟ์ไป Valo เป็นส่วนใหญ่นะครับผมแต่ว่า Roblox หรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงนะครับแล้วก็เรื่องการลงคลิปนะครับผมลงคลิปผมก็จะลงคลิปใน YouTube เหมือนเดิมนี่แหละนะครับแต่ว่าช่วงนี้คือผมเรียนนะครับผมแล้วก็ หลายๆอย่างนะครับก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปลงนะครับซึ่ง Roblox ทำไหมทำแน่นอนนะครับรีวิวแบบเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ ตอนนี้ก็จะมี vlog เข้ามาด้วยนะครับผมไปเที่ยวกับแฟนแล้วก็ไปตามสถานที่ต่างๆในกรุงเทพนะครับผมก็จะพยายามที่จะลงนะครับผมก็ ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่หายไปนานมาก คือการมันหมดไฟได้แหละนะครับท่านผู้ชมนะฮะ แล้วก็หลายๆอย่างก็คือแบบ เวลาไม่ได้อะไรไม่ได้นะครับ นั่นแหละนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอโทษทุกคนไว้ที่นี้ด้วยนะครับผมแต่ว่าผมจะพยายามกลับมานะครับท่านผู้ชมนะฮะใครที่อยากจะเจอผมไปเจอได้ที่ Twitch นะครับผมก็ช่วงนี้จะไลฟ์ทุกวันนะครับโอเคก็ Twitch ผมก็จะชื่อลืมบอกเลย Twitch ผมจะชื่อ F4 tab นะครับผม f4.tab หรือ f4 tab นั่นแหละ นะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นหน้าเหมือน YouTube ผมเลยนะครับผมสีม่วงตัวละครเหมือนกันเป๊ะนะครับใครที่เจอก็คือนั่นแหละผมนะครับโอเคไว้เจอกันนะครับท่านผู้ชมทุกๆคนทุกท่านนะครับผมก็ ผมยังอยู่นะยังไม่หายไปไหนยังไม่หายไปไหนโอเคครับผมเจอกันครับ